ปั๊มนมเบบีสวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ Boboduck รุ่น F5077 นะคะ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่เพิ่งออกมาปลายปีก่อนนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของเราเลยค่ะ ความท็อปของน้องจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานกันนะคะใจเนี่ยจะเป็นโหมดกระตุ้นนั่นเอง โหมดกระตุ้นนะคะ มีแรงทั้งหมด 6 ระดับด้วยกัน ตัวนี้ถ้าปั๊มไปนะคะ 2 นาทีมันจะตัดเข้าสู่โหมดปั๊มนั่นเอง ก็คือโหมดตรงนี้ นะคะรูปขึ้นนี่ ตรงตัวนี้ก็มีแรง ถึง 12 ระดับค่ะ อันนี้คือปั๊มแล้วนั่นเอง ในส่วนของโหมดเคลียร์เต้านะคะ จะเป็นรูปหยดน้ำค่ะ นี่ก็ 12 ระดับเหมือนกัน อันนี้นะคะเสียงเบามาก หนึ่งนะคะที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีไฟบอกเลย ตรงสีขาวเนี่ยเราปั๊มน้อยไปนะคะ แล้วพอเราปั๊มมาถึงจุดสีเขียวนี่หมายถึงว่าเราเนี่ยปั๊มกำลังพอดี สีแดงนี่คืออันตรายละ คุณปั๊มมากไปอาจจะทำให้เต้านมอักเสบได้นั่นเอง นี้นะคะ ตัดอัตโนมัติอยู่ที่ 30 นาทีค่ะ ของกรวยนะคะมาในสีขาวนะคะ สไตล์มินิมอลสุดๆ มีที่รองกรวยนะคะ มาด้วย มีฝาปิด แล้วก็กรวยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ แนบกระชับกับเต้าด้านขอบนี่เป็นซิลิโคนนะคะ ลดอาการเสียดสีบาดเจ็บของเต้านม ดังนั้นคุณแม่หายห่วงเรื่องการบาดเจ็บที่รุนแรงได้เลยค่ะ จุดเด่นของ F5077 นะคะ ที่ชอบมากอย่างหนึ่งคือน้องนะคะมาใน ขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นมอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้น ดังนั้นแรงปั๊มของเขาอ่ะก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่า มอเตอร์เขาจะใหญ่นะคะ แต่เสียงเขาอ่ะเงียบมากเลย แล้วก็ดูดลึก ดูดนุ่มถนอมเต้าสุดๆ เทียบเท่ากับพวก 2 มอเตอร์เลยนะคะ ฟังก์ชันของน้องครบครันด้วยแล้วก็แบบแม่ใช้แล้วชอบแน่นอนกล่องนะคะ
เปิดกล่อง
รุ่น F5077 ให้คุณแม่ดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วว่ามันคุ้มขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลย
ในกล่องค่ะก็จะมีคู่มือนะคะ แล้วก็ที่วัดขนาดหัวนมนะคะ มีกรวย27แถมอยู่ในกล่องด้วยไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ นี้เป็นกรวย24นะคะ มีปากปิดแถมอยู่ข้างในขวดด้วย และตรงนี้เป็นกล่องของ accessory นะคะ ก็จะมีพวกฝาปิดขวดนมที่สายลมนะคะ ที่รองกรวยต่างๆ accessory ครบนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนี้จะเป็นตัวเครื่องค่ะหรูหรามากเลยอยู่ นี่เลยเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ประกัน 1 ปีนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ใน inbox ตลอดเลยค่ะ
อีกหนึ่ง item ที่จำเป็นมากสำหรับคุณแม่ปั๊มนมนะคะ ก็คือกระเป๋าเก็บความเย็นนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ้านำเข้าจากเกาหลีสั่งทำในไทยนะคะ บุหนาอย่างดีเก็บความเย็นได้ถึง 8-12 ชั่วโมงค่ะ คือแบบงานดีมากรีวิวแบบว่าแน่นสุดๆ 5 คะแนนเต็มตลอดเลยค่ะ ผ้านะคะเป็นแบบกันน้ำนะสะพายได้ 2 แบบเป็นสะพายเป้ข้างหลังหรือว่าด้านข้างได้ ติดต่อสอบถามสินค้า